น้อง <laughs> ยุงกัดพี่น้องเอ้ย เขาไปปล่อยนกบางหัน โอ้ เต็มอยู่ เนี่ย ยุงกัด ก็แม่นปล่อยบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอามาบุญลืมบ่จันจัก
บ่จันอยู่ไสเนาะบาด
เพิ่นซื้อของเนาะพี่น้องอยู่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้ บ่าวยาวกับพาพี่พาน้อง อยู่บ้านหยังนี่เอื้อย สบายดีเอื้อย สบายดี
สบายดี
โดย ขายหยังเด้ หมากแดงๆ ดิงนี่ ฮะ
ขายหมากแงว
หมากแงว โอ้ หมากแงวมาแต่ไสนี่เอื้อย
มาแต่ในบ้าน
มา โอ้ จะปลูกเอาบ่
ปลูกเอา
ปลูกเองได้บ่นี่นะ
เออ
ต้นหมากแงวเขาก็ปลูกเองได้บ่เอื้อย
ได้
โอ้ บ้านหยังเจ้าน่ะ
หอมมาลา
หอมมาลา
เออ
โอ้ มีครอบครัวแล้วบ่เอื้อย
มีแล้ว
คัก ส้ม <laughs> คักพี่น้อง ส้มคัก
ข่อยว่าอะไร
โอ้ย
มันก็ส้มมาเลยเนาะ
อ๋อ เด้อ เจ็บ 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 หอมก็มีบัดนี้เนาะ โอ้ มีหอมมีหยังอีกเลยพี่น้อง
น้องข่อยถามจ้ะ
หอมนี่หัวเท่าใดนี่เอ้ย จุกหนึ่ง จุกถึง 10 พันบ่เนี่ย แต่แซ่บเนาะ หอมเด้
หอมบ้านเฮา
เออ โดย มื้อนี้เครื่องขายของบ่มีปะละ บ่มีเนาะ เออเนาะ มีแต่
บ่มี เพราะว่าเห็ดมันเซาออกพอดี
อ๋อ มีแต่เอื้อยผู้เดียวมื้อนี้เนาะ
มีแต่ผู้เดียว
ผู้อื่นบ่จักไปไสเบิด โดย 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 พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
ไสบ้านเอื้อยอยู่ไกลบ่
เด้ฮะ
ไส
บ้านเจ้ากายมากัน
พุ้นบ่เอื้อย โอ้ โอ้ ฝนมาอีกแล้วเนาะ
มาอีกแล้ว
หมากแงวนี่จุกเท่าใดเอื้อย หมากแงวนะ
จุกละ 5
หมากแงวน่ะจุกละ 5 โอ้ คำ 10 จำจุกละ 10 นี่ก็ยอมเหมือนกันแหละเฮา ตาจนตีไปกินนี่ <laughs> หมากกะบกก็มีเนาะ
เออ
เออ โดย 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 โอ้ย คันนะบาดยุงกัด
ยุงบ่
แม่น
หลายเลยดอน
โดย เฮาอยากได้หัวหอมนะ เอื้อยก็ปลูกเอาเองบ่นี่เอื้อย
ในบ้านปลูก แต่ว่าเอามาขายให้ลาว
อ๋อ ยายเราปลูก บ่ได้แม่นของเจ้าบ่นี่นะ
บ่ ของยาย มาขายให้ลาว ลาวมาฝากขาย
ยายนี่ยายเจ้าเองบ่ อ๋อ นั่นละ
ยายในเฮือนเลย แต่เป็นของลาว
โอ้ ลาวปลูกบ่ลาว
ปลูก
โดย โดย เพิ่นเอิ้นผักหอมบัวหยังไงนะ
บัวน้อย
หอมบัวน้อยบ่
แม่น
อ๋อ โดย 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 อ๋อ คักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เด้
เฮาไปปลูกก็ได้คือกันบ่นี่
ได้ เมื่อไหร่ที่จะเสียบก็ได้
อ๋อ
เด้ แล้วก็มัดบ่คือกันดอก ได้อันนั้นน่ะ
โดย ซั่นเอื้อย เฮาก็ได้จักสองจุก
ได้
เอาหมากแงวนี่ เอาซอยจักจุกหนึ่ง บ่ไหวหมากแงวเอ้ย
ยังบ่ว่า
<laughs>
ส่งแฮงบ่
โดย
เอาเมื่อนี้เจ้าก็เสียบใส่
บ่ เฮาเอาเมือกิน
เออ มากิน
โดย ปิดจักโมงนี่เอื้อย
จักหน่อยนี่แหละ ฝนตกก็พากันเก็บ
อ๋อ
ก็ว่ารถมาจอดแล้วก็พากันขาย
โอ้ โดย โดย เอื้อยเช่าเพิ่นบ่เอื้อยมานี่
บ่ บ่ได้เช่า
อ๋อ บ่ได้เช่าหม่องเพิ่น บ่ได้เช่าได้บ่หม่องที่อัน
บ่ได้เช่า
ค้าขายนี่
มาขายนำทางซื่อ
อ๋อ ยันว่า ยันแบบที่เพิ่นบ่แม่นบ่
ที่กันชุมอานี่
อ๋อ เอ้ยน้องเจ้าของบ่
แม่น
โดย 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 ขายทุกมื้อบ่เอื้อยหม่องมาขายนี่
ขายทุกมื้อ
อ๋อ แต่ละมื้อขายหยังจ้ะ
ก็หลายๆอย่างเนี่ยมันหักเบิดแหละนะ
อ๋อ
ขายกล้วย ขายหลายอย่างมันหักเบิดไปนะ
หมากมี่หมากหยังนะเนาะ
เออ
อ๋อ หน่อไม้หน่อมันมีบ่ล่ะเก่า
มี
ยุงคือหลายแท้ คือบ่ซื้ออัน
หลายจะเบิ่งดูนี่
คือบ่ซื้ออันยากันยุงมาเนี่ย
ข่อยจุดธูปอยู่ตรงนี้เบิดเลย
อ๋อ โดย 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 ได้หยังจะกินแลงมื้อนี้เอื้อย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ไปหาเองบ่
แม่น
โอ้ โดย โดย มีลูกมีเต้าแล้วบ่เอื้อย โทษเด้อ
บ่ บ่มี
เอ้า คือบ่เอาลูก เป็นจั่งใด ยังบ่พร้อมบ่
บ่ได้
อ๋อ บ่มีเองบ่
เออ
อ๋อ ปล่อยอยู่แต่บ่มีเนาะ
เออ
โดย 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 อุ๊ย ทางนั้นก็ <laughs> ยุงกัดพี่น้องเอ้ย
มาเลยสิเจ้า สิเจ้าเขาดอน
โอ้ย นั่นแม่น แม่นบ่ ตะกี้บ่ได้มีบ่
เออ
อ๋อ แม่นบ่ เป็นนำฝนตกบ่จักเอื้อย
บ่ ฝนตก เขาให้เขาดอนน่ะมันสิออกมานำลูก
โอ้ จังไรแท้ยุงนี่เนาะ
จังไร
มันอยากกินคือว่านะ อยากกินคนงาม อยากเห็นตุปุยอยู่เพิ่นว่า
เออ
อันนี้ว่าผัวเอื้อยนะ เออ เราก็มาเผาเมียเราเมื่อย
เอามาหลับกินเรื่องนี่แหละ
เออ หมากกล้วยบีเท่าไหร่เอื้อย หมากกล้วยนะ หมากกล้วยน่ะบีละ 10
เออ กล้วยบ้านเฮาไหม
กล้วยบ้านเฮา
ตัดเมื่อวาน
โอ้ บีบ่เริ่มเทิมนะเนาะ บีละ 5 ก็บ่ได้บ่ บ่รุบรุ่ยบ่ ปลูกเองนะ
มีมันใหญ่
เออ
8 19 วีหน่วย
โดย โดย โดย
มันจะวีใหญ่
เอา อันนี้แบบของไผซะเอื้อยนี่นะ
อันนั้นของอา
อ๋อ
เกลือไก่
โดย อ้าว สบายดีบ่เสียง
เออ
อ่ะดีเนาะ
เบิ่ง
ก่อนเบิ่งคลิปที่เจ้าได้คืนนี้
เบิ่งอยู่บ่
เบิ่ง
ช่องหยังน้อ
เจ้า
ของเอื้อยเพิ่นบ่นี่นะ
เออ
เจ้ากินมื้อนู้ฮะ แล้วหัวแล้วหัวแล้ว
พี่น้อง
เราจะได้หัวน่ะ
แดงคักแท้นี่
หวานหวานว่าเสียงกินรสคำ
กินเลย
โทษเด้อเด้อฮักซิมแน่ครับ อันนี้บ่ยาวให้บ่เสียงซิมบ่นี่
แม่นแม่น
เอ้ยเพิ่นยังบ่ได้อนุญาตเลย
<laughs> เป็นไร คักอยู่เนาะ
หัวเด้พี่น้อง
โอ้
หัวสดใส่ปลาแหลกคักบาทเด้
อืม
จอเล่น้ำก็บ่ทันจัก
กินกับปลาแดกค่ะคือแซ่ถ้ากินแต่มันกระโซ
เนาะ
โดย
ที่เจ้าหลงบ่เหาะเนาะคนละคนตก
แม่บ่ยาว บ่ได้เอาบ่
เอาอันนึงซอยเราบ่ไหวได้สมน้ำเนาะหัวแต่เรายังบ่ไหวคือกันเนาะ
เบิ่งบ่เสียงสิเบิ่งกล้วยดีกว่า
เออไอ้นี่มันบ่สุก
ปีเท่าไหร่เอ่ยนี่นะ
ดีละซี
บี10,000มักใหญ่บ่เริ่มเทิมบ่เสียงเลย
โหดแท้นี่
โดย
แล้วเขายังให้ที่เจ้าเห็นดีตัวข่อยขายไปหาดีเช้า
บ่เว้านะตัวขายไปแล้วนะ
21 20 21 22
ขอรักชิมเบิ่งก่อน
โอ
ไอ้ข้าขอรักชิม้มาเด้อ
ชิมโลดเพื่อคนละตกใจ
สบายดีบ่บุญ
เอ้ยสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
เอาวีใด
ชิมมาชิมคุณครับ
ลักซิมอีกเลย
เอาหลายๆเนี่ยขอไปได้ดูนะเจ้าเงินใส่ไป เบิ่งมึงก็ต้องต่อจากเติมเบิ่งที่เจ้าค่ะ
คัก
เบิ่งที่เจ้าไปซอยคนอันนั้นนะ
เอาไว้เอาไว้ อย่างนะบ่ได้ยินชื่อหยัง
ไปเบิ่งที่เจ้าไปซอยคนแบบว่าเป็นแบบนี้แน่ค่ะนะ
เอา
ที่ข่อยพ่อเมียมักเบิ่งแบบนี้
เอามักเบิ่งบ่โอ้ขอบใจหลายๆเด้อซะเด้อ
เออมักเบิ่ง เบิ่งที่เจ้าว่าทุกคนค่ะแหละ
เป็นยังไงใช่ไหม
แฟนคลับที่เจ้าเลย
โอ้ยดอนี่ มีแต่ยุงเนาะ
โอ้ยยุงหลายดี
ยุง
เขาว่าที่ถามที่เจ้าข่อยลืมเลยว่าอันที่เจ้าไปเบิ่งไผจักชื่อหยังชื่อแตวใช่บ่
ยุงหลาย
เอาไอ้แตวบ่
เออ
โอ้เป็นจั่งใดเอ้ย
อันคือแบบคือต้นแล้วเนาะคือต้นแล้วหา
อ๋อโดยแม่นแม่นแม่น
คือต้นแล้ว
หมักกล้วยพี่น้อง
ต้นในการระบุมีหยัง
อ๋อบ่เสียงเหมากล้วยอีกแล้วบ่นี่
เนาะหน่วยใหญ่คักเดียวเนาะ
เออหน่วยใหญ่
บาทนี้ได้กล้วยแล้วก็มีบาทนี่
เมื่อได้บ่
ฟ้าฝนก็มาได้
บ่จ่ายเงินเพิ่นบ่
โอ้บ่ได้ดอก
ติดหนี้ได้บ่เอ้ย
ได้
โอ้โดคักแล้วสมัยค่าด้านนี่เนาะ ติดหนี้ก็ได้บาดนี้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย
เสียง ซอยเอ้ยเพิ่นมักกล้วยเนาะยาว
หัวหอม
หอม
หัวหอมบ่
กับหมักเงี้ยวส้ม
หมักแงวบ่
หมักเงี้ยวเพิ่นก็ซ้อมส้ม <laughs> หัว โดย
เนาะเอ้ยเนาะ
นะ 20,000
ของเฮาก็เท่าไหร่นะเอ้ย25บ่
แมน
โดยได้อะ
ได้และ30ถ้าเอาอีกวีหนึ่ง นี่เนี่ยก็งาม
จ่ายเงินเอื้อยละก่อนเอื้อยอะ
บ่มีเงินน้อยนะ
มีแต่บ่พอ เพราะว่า อย่าบ้าเขาเด้อมื้อนี้
เอาบ่วีนี่กะ
บ่ได้เอาเอื้อยก้อย
บ่เอาข้อยก็ใส่ให้
<laughs>
เท่าใดก็เสาหาเนาะ
จ้าเลยเอื้อยคือว่าอย่าว่าเฮามื้อนี้เฮาบ่ได้ซื้อซอยหลายเนาะเพราะว่าเครื่องของเอื้อยบ่หลายมื้อนี้
เออบ่เป็นหยัง เออ
เครื่องของเอื้อยก็ บ่ถูกใจปานใดนะ แบบว่าซื้อต่างซื้อซอยกันได้ซื้อเนาะโดย
เป็นหยัง
บ่ค่อยมักปานใด
เจ้าคือกัน
<laughs>
เพราะว่าที่เติมนี่สิเบิ่งได้มาเลย
เอาบ่ได้เติมนิดผู้บ่ได้นี่นะ
เออ
ว่าดอกขายของได้มื้อละ10 ล้านพุ่นบ่แม่นบ่ หัว
ได้อยู่
โอเคได้เอ้ยเด้อขายของไว้ไว้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ได้แวะมาซื้อหัวหอมเพราะว่าทางเฮือนบ่ยาวบ่มีหัวหอม ทางนางเอกเพิ่นบ่นอยู่ว่าบ่มีหัวหอมกินเนาะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งของช่องบ่ยาวบ้านป่าเนาะจังใดก็ฝากติดตามทั้งช่องหนึ่งของบ่ยาวบ้านป่าเลยเด้อพี่น้องถ้าสำหรับคลิปนี้บ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดทางบ่เสียงบ่ยาวบ่บุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าเฮ็ดหยัง ผิดพลาดไปผู้เฒ่าบ่ถึงการก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอีกช่องทางนี้ก็คือสิเป็น รีวิว ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เว้าเนื้อหัวม่วน ให้มีสีสันในคลิปเนาะแล้วก็ กินข้าวกินน้ำ อยู่เฮือนอยู่ซ่านนำครอบครัวหรือว่า ในการเดินทาง แต่ละอย่างเนาะพี่น้องบ่ยาวก็ผสมผสานกันไปเนาะแต่ว่าในการช่องช่วยเหลือนี่ก็คือเดี๋ยวบ่ยาวสิให้ช่อง ทางช่องบ่ยาวบ้านป่านี่เติบโตขึ้นก่อนเนาะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นช่องสำรองเทื่อบางที่ช่องบ่ยาว Channel มีปัญหาช่องจะได้เอามาลงทางช่องบ่ยาวบ้านป่าเนาะเพราะว่าบ่ยาวเคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็เลยย้านแฮง โอเคเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายอย่างห้างเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตก ฝนก็มืดครึ้มมืดครึ้มมาแล้วเนาะบ่ยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ ขอกล่าวเนาะพี่น้อง กลับบ้านเดินทางเมื่อป้าบ่เสียงไปบ่เสียงจักเป็นได้อย่างไรอันใดอย่างเนาะ โอ้บ่บุญชื่อหมากม่วงนี่บ่
หมักเมืองลูกระเบิด
โอ้คักแล้วสายเนาะ
ใหญ่ มันใหญ่
เพิ่นเอิ้นมะม่วงหยังน่ะบ่บุญ
หวาน มันเอิ้นหมักม่วงแอปเปิ้ล
อ๋อมาสุกเนาะบัดนี้เนาะ
มันสุกสุกพอดี เฮิม
โอ้
อมเปรี้ยวอมเปรี้ยวหวานเพิ่นว่า
โอ
ก็จักเพิ่น้กี่ตัวหรือว่าบ่กี่ตัวนะ
กี่ตัวบ่
ยังบ่ฮู้ครับ เลยก็ว่าหยอกเพิ่นซื่อเนาะ
เออเมาเพิ่นเบิดเลยบ่หนองม่วงอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันมันอยู่ข้างใน
อ๋อโดย
เบิดเลย เบิดนี่น่ะ
เบิดนี่เท่าไหร่มาบุญ
25,000 กีบเพิ่นลดให้
อ๋อพอซื้อกินแล้วซะนี่ว่าบุญ
แม่น
คักแล้วเป็นข่อยกับเมาได้กันแล้วซะนี่
25,000 กีบ
มักพริกในอันคู่ละเท่าไหร่น่ะ
อันนั้น20,000
อ๋อกินจนแบบเจ็บท้องเจ็บไส้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ กล้วยสองหวีนี่ก็20,000อันนี้ก็10,000
โอ้ โดยอ่ะโอเคบ่บุญครับลนเนาะจังใดก็สบายดีก่อนเด้อบ่เที่ยงทั้งบ่บุญเนาะโดยอ่ะสบายดีเนาะอ่ะโอเคพี่น้องบ่ยาวก็สิได้ขอสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือกันเนาะบ่ยาวก็สิได้ขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโน่นหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ไป เดินทางก่อนเนาะ